ทั้งวันนี้นะครับที่วัดบวรนิเวศวิหารมีประชาชนและคณะบุคคลจำนวนมากเดินทางจากทั่วทุกสารทิศไปถวายสักการะพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก และได้ร่วมฟังพระพิธีธรรม สวดพระอภิธรรมพระศพซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระศพประจำทั้งกลางวันและกลางคืนรับพระราชทานฉันเช้าแปดรูปฉันเพลสี่รูปกำหนดเจ็ดวันโดยในวันที่สามสิบและสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้จะมีการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวารถวายพระศพทางรัฐบาลและวัดบวรนิเวศวิหารได้จัดพิมพ์หนังสือญาณสังวรเทศนาเพื่อมอบให้แก่ประชาชนเป็นที่ระลึกให้เป็นคติเตือนใจถึงหลักธรรมคำสอนของพระองค์ สำหรับผู้ที่เดินทางไปถวายสักการะพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชจะได้รับมอบพระรูปพร้อมหนังสือวิธีสร้างบุญบารมีซึ่งพระองค์ทรงพระนิพนธ์ขึ้นอีกเล่มหนึ่งนำมามอบให้ในวันนี้เป็นวันแรกนะครับ โดยทุกคนตั้งใจจะนำหลักธรรมคำสอนของพระองค์ไปเป็นคติเตือนใจไปปฏิบัติและสอนลูกหลานต่อไปด้วย โดยที่สำนักงานเขตพระโขนงนะครับนางศิลปสวยระวีแสงศูนย์ผู้อำนวยการเขตนำข้าราชการและลูกจ้างร่วมถวายสักการะพระรูปที่จัดไว้เป็นซุ้มบริเวณหน้าสำนักงานเขตพร้อมจัดให้ลงนามเพื่อเป็นการแสดงออกซึ่งความอาลัย ส่วนที่จังหวัดเชียงรายนะครับพระสงฆ์และสามเณรรวมทั้งพุทธศาสนิกชนชาวไทยและชาวไทยลื้อไทยใหญ่ในอำเภอแม่สายร่วมกันสวดมนต์และนั่งสมาธิหน้าพระรูปสมเด็จพระสังฆราชภายในวิหารวัดพระธาตุผาเงาอำเภอเชียงแสนเพื่อถวายเป็นพระกุศล